ครับอันนี้เป็นข้อสอบจริงครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับเขาถามว่าการลาออกจากราชการต้องยื่นล่วงหน้าไม่น้อยกว่ากี่วันกอไก่สิบห้าวันขอไข่สามสิบวันขอควายสี่สิบห้าวันงองูเก้าสิบวัน ครับสำหรับการลาออกจากราชการข้อนี้นะครับออกตามระเบียบกคศนะครับว่าด้วยการลาออกนะให้ยื่นล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวันนะครับข้อนี้คำตอบคือขอไข่ครับ เรามาดูข้อสอบข้อนี้นะครับเขาถามหาประธานกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาคือใครนะครับกอไก่นายกรัฐมนตรีขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขอควายปลัดกระทรวงศึกษาธิการงองูเลขาธิการสปทสำหรับข้อสอบข้อนี้นะครับออกตามพรบพื้นที่นวัตกรรมประธานคือนายกรัฐมนตรีข้อนี้ตอบกอไก่ครับ ครับข้อนี้นะครับออกตาม มาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะนะครับเขาถามว่าหลักเกณฑ์ใดเกี่ยวข้องกับครูมากที่สุดนะครับนั่นก็คือกไก่วเก้า สองห้าหกสี่วสิบนะครับวสิบเอ็ดวสิบสองนะครับวเก้านี่เป็นของ ครูนะครับวสิบของผู้บริหารวสิบเอ็ดนะครับของศึกษานิเทศนะครับวสิบสองของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับซึ่งจะมีหลักเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะที่เกี่ยวข้องกับครูมากที่สุดนั่นก็คือวเก้าเขาจะกำหนดมาเลยว่าครูต้องมีชั่วโมงสอนเท่าไหร่นะครับ ชั่วโมงสนับสนุนการสอนเท่าไหร่นะครับ หลักเกณฑ์ในการยื่นวิทยาฐานะนะครับขอมีขอเลื่อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะเขาจะระบุไว้ในนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือวเก้าข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นข้อสอบที่ใกล้เคียงความจริงนะครับ ก็คือออกประมาณนี้นะครับสมชายเปิดโรงเรียนสอนดนตรีอ้างว่าตนเองมีใบประกอบวิชาชีพ ต้องรับโทษตามข้อใดนะครับก็คือไม่ได้มีแต่อ้างว่าตนเองมีนะครับหรือแสดงให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองพร้อมที่จะประกอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับกอไก่จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขอไข่จำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขอควายจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับงองูจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับข้อสอบข้อนี้นะครับเฉลยนั่นก็คือจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับข้อสอบข้อนี้นะครับเขาถามว่าโรงเรียนบ้านหนองหางนะมีนักเรียนสามร้อยคนพอดีนะครับต้องมีกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานกี่คนนะครับ กอไก่เจ็ดคนขอไข่เก้าคนขอควายสิบห้าคนงองูสิบเจ็ดคนสำหรับคำตอบข้อนี้นะครับสามร้อยคนเป๊ะๆนี่ก็คือ คำตอบนั่นก็คือเก้าคนนะครับแต่ถ้าสามร้อยหนึ่งคนขึ้นไปนั่นก็คือสิบห้าคนนะครับฉะนั้นข้อนี้สามร้อยคนตอบขอไข่ครับเก้าคนเป๊ะๆนะ เด็กชายพีทอายุเจ็ดปีผู้ปกครองไม่ยอมส่งเด็กเข้าเรียนป หนึ่ง จะมีโทษตามข้อใดอันนี้ออกตามพรบการศึกษาภาคบังคับเนาะกอไก่ปรับ หนึ่งพัน บาทขอไข่ปรับ หนึ่งหมื่น บาทคอควายปรับ สองหมื่น บาทงองูปรับ สามหมื่น บาทโทษของการศึกษาภาคบังคับจะไม่มีจำคุกนะครับจะมีอยู่สองโทษโทษเบากับโทษหนักนะโทษเบาก็คือปรับ หนึ่งพัน โทษหนักก็คือปรับ หนึ่งหมื่น นะครับหมายความว่าถ้าไม่ส่งเด็กเข้าเรียนนะครับก็คือ ไม่ส่งไม่ดวกนะนะครับ หนึ่งพัน แต่ถ้าเป็นเหตุเป็นเท็จนะครับโกหกอะนะครับ หนึ่งหมื่น นะทำให้เด็กไม่ได้รับการศึกษานะครับอันนี้โทษตามพรบการศึกษาภาคบังคับนั่นเอง อันเนี้ยเพื่อนๆสับสนกันมากเลยนะครับในเรื่องของการตัดสินผลการเรียนผ่านและไม่ผ่านนะครับคือข้อใดนะครับอันเนี้ยผมขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกันนะครับคำตอบนั่นก็คือคอควายนะครับลูกเสือกับชุมนุมตัดสินผลการเรียนแค่ผ่านกับไม่ผ่านนะครับทำไมข้อกอไก่ผิดอ่าแนวแนวก็ผ่านกับไม่ผ่านนะครับแต่ว่ามันมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เข้ามาอันเนี้ยนะครับต้องตัดสินผ่าน เอ่อไม่ผ่านผ่านดีดีเยี่ยมประมาณนี้นะครับ ขอไข่นะครับสมรรถนะอ่านคิดวิเคราะห์นะครับมันจะมาตัดสินตรงอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะครับก็เหมือนกันกับคุณลักษณะนั่นก็คือ ไม่ผ่านผ่านดี ดีเยี่ยมนะครับมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับการตัดสินผลการเรียนข้อที่ถูกคือคอควายนะครับข้อนี้ ครับข้อนี้เป็นข้อสอบจริงของเอ่อกรณีพิเศษหกแปดนะครับข้อใดไม่ใช่ระดับการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางสองห้าห้าหนึ่งนะครับหลักสูตรแกนกลางสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นประถมนะครับมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายนะครับส่วนระดับ ก่อนประถมหรืออนุบาลเนี่ยประถมวัยเนี่ยเขาจะมีหลักสูตรประถมวัยของเขานะเพื่อนๆอย่าจำสับสนนะครับฉะนั้น ข้อที่ไม่ใช่นั่นก็คือกอไก่นะครับจำไว้เลยว่าปฐมวัยเขามีหลักสูตรปฐมวัยของเขาไม่ใช่หลักสูตรแกนกลางนะครับ ครับข้อสอบข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบเสมือนจริงเขาถามว่าสถานที่ให้การอุปการะเลี้ยงดูและพัฒนาเด็กซึ่งมีจำนวนตั้งแต่หกคนขึ้นไปคือข้อใดกอไก่สถานแรกรับขอไข่สถานสงเคราะห์ขอควายสถานคุ้มครองสวัสดิภาพงองูสถานพัฒนาและฟื้นฟู คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือสถานสงเคราะห์ อันนี้เป็นโทษตามพรบคุ้มครองเด็กนะข้อสอบก็ออกประจำนะครับเขาถามว่าใช้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็คือคำนิยามของคำว่าเด็กตามพรบคุ้มครองเด็กอยู่แล้วนะครับไปซื้อสุรามีโทษตามข้อใดกอไก่จำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สามหมื่น ขอไข่จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทขอควายจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทงองูจำคุกไม่เกินหกปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เฉลยนั่นก็คือจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทระวังกันไว้ด้วยนะครับข้อสอบข้อนี้เด็กเดือนสามสามหก หก ผมว่าเพื่อนพี่น้องยังสับสนกับข้อสอบข้อนี้อยู่นะครับ การตัดสินผลการเรียนผ่านและไม่ผ่านอันนี้ผมจำลองมาจากข้อสอบกรณีพิเศษหกแปดที่ธรรมศาสตร์ออกนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงมากนักกอไก่แนะแนวกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ขอไข่สมรรถนะสำคัญของนักเรียน กับอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน ขอควายลูกเสือกับชุมนุมงองูถูกทุกข้อ สำหรับสำหรับข้อนี้นะครับช้อยที่ถูกคือคอควายลูกเสือกับชุมนุมนะครับ ที่ตัดสินผลการเรียนผ่านและไม่ผ่าน เนื่องจากว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์กับอ่านคิดวิเคราะห์เขียนเนี่ยตัดสินผลได้ก็คือไม่ผ่าน ผ่าน ดี ดีเยี่ยม ส่วนลูกเสือกับชุมนุมเนี่ยตัดสินแค่ผอกับมผก็คือผ่านกับไม่ผ่านนะครับ แค่นั้นเอง สวัสดีครับเพื่อนๆก็มีข้อสอบมาให้ทำเล่นนะครับ
ลองทำดูนะครับ หนึ่งปีงบประมาณของข้าราชการครูจะมีการเลื่อนเงินเดือนอยู่กี่ครั้งนะครับกอไก่หนึ่งครั้งขอไข่สองครั้งคอควายสามครั้งงองูสี่ครั้ง
สำหรับหนึ่งปีงบประมาณของข้าราชการครูนะครับ จะมีการเลื่อนเงินเดือนกี่ครั้งนะครับกอไก่ หนึ่งครั้งขอไข่
สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาเองนะครับ
สองครั้งคอควายสามครั้งงองู สี่ครั้ง นั่นจะหมายถึงการรายงานผลการปฏิบัติ
หรืออยู่ในโรงเรียนเองนะครับในหนึ่งปีงบประมาณจะมีการเลื่อนเงินเดือนอยู่สองครั้งสองครานะครับนั่นก็คือ
ราชการในแต่ละครั้งที่ได้เลื่อนนะครับ ฉะนั้น ข้อสอบข้อนี้นะครับก็เลยลองถามเพื่อนๆดูว่า ตอบข้อไหนกันเอ่ยนะลองทำดูครับ
เอ่อครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังนั่นเองนะครับคำตอบคือขอไข่ครับ สองครั้งนั่นเอง มาเรามาดักจับข้อสอบโซนอันตรายกันนะครับอันนี้ออกตามสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหกข้อนี้ผมว่ามีแน่นอนนะข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพมีกี่มาตรฐานคำตอบตอบอย่างเร็วๆเลยก็คือสามมาตรฐานเทคนิคในการท่องจำรู้การงานตนรู้การงานตนความรู้บวกประสบการณ์มาตรฐานการปฏิบัติงานมาตรฐานการปฏิบัติตนสรุปมีอยู่สามมาตรฐานนะครับข้อใดไม่ใช่ถามหาข้อผิดก็มันถูกหมดนะครับแม่นบ่ก็ตอบงองูนะครับมาตรฐานวิชาชีพใดให้กำหนดเป็นข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพแน่นอนข้อนี้ตอบตรงๆตนๆเลยนะครับนั่นก็คือมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ สิบหกข้อใดไม่ใช่จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับจรรยาบรรณต่อ จรรยาบรรณวิชาชีพมีอยู่กี่ข้อครับ จรรยาบรรณวิชาชีพมีอยู่ห้าข้อนะครับ ข้อใดไม่ใช่นะครับข้อนี้นะครับถามหาที่ไม่ใช่นะครับจรรยาบรรณต่อสังคมมีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพมีจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพมีฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ตนชีพรับร่วมคมเทคนิคในการท่องจำนะครับตน บวกชีพบวกรับ บวกร่วม บวกคมสุดท้ายบวกคมตนชีพรับร่วมคมก็คือจรรยาบรรณวิชาชีพห้าด้านนะครับเก้าข้อนั่นเองสิบเจ็ด คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพมีอำนาจวินิจฉัยอย่างใดอย่างหนึ่งจากการประพฤติจรรยาบรรณกี่ข้อคำตอบคือ เรามาไล่กันยก ตัก ภาค พัก สุดท้ายใหญ่สุดเลยก็คือเพิก ยกตักภาคพักเพิก แสดงว่ามีอยู่ห้าข้อนะครับ ยกก็คือยกข้อกล่าวหานะครับ ตักเตือน ภาคทัน พักใช้ แล้วก็เพิกถอนนะครับ ข้อใดไม่ใช่อำนาจวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ยกเรื่องกล่าวหา ตักเตือน ภาคทัน ปลดออก เออ ที่ไม่ใช่นั่นก็คือนี้ อันนี้เป็นโทษทางอะไร วินัยนะครับ ถ้าท่านได้ตัวนี้ไปเนี่ยนะครับ เก็บวันละห้าข้อสิบข้อ ความรู้มันจะไปไหน อะไรมันจะทำให้ท่านสอบไม่ได้เดี๋ยวนี้นะ ครับ ข้อนี้เกี่ยวกับอกคสเขตพื้นที่นะครับ ระวังให้ดีเลยนะ ข้อสอบบางทีเนี่ย ข้อใดคืออนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อจุด กจุด คจุด สจุด อจุด กจุด คจุด สจุด สำหรับตรงนี้นะครับ เขาถามว่าเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ คำตอบนั่นก็คือ ข้อไหนครับ คอควายครับ มีจำนวน สิบเอ็ด ท่าน โดยเฉพาะเลขานะครับ จำไว้ให้ดี ผอ.เขตนะครับ เป็นเลขานะ จำไว้ครับ ข้อสอบข้อนี้นะครับ เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าเลขานุการ อกคส เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเป็นใครนะครับ กไก่ข้าราชการในสำนักงานเขตพื้นที่ ขอไข่ผอ.โรงเรียนที่ได้รับการแต่งตั้ง ขอควายผอ.เขตพื้นที่การศึกษา งองูผู้ทรงคุณวุฒิจากกคส สำหรับข้อสอบข้อนี้ก็ได้ออกมาให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะครับ เฉลยนะครับ สำหรับข้อสอบข้อนี้เฉลยนั่นก็คือผอ.เขตพื้นที่การศึกษาเป็นเลขานุการ อกคส โดยตำแหน่งข้อนี้ตอบคอควายครับ อันนี้เป็นข้อสอบจริงเลยนะครับเพื่อนๆออกโดยมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับเขาถามว่าหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนฟังให้ดีนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เนี่ยมีกี่ชั่วโมงนะครับกไก่ เก้าสิบ ชั่วโมง ขอไข่ หนึ่งร้อย ชั่วโมง คอควาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง งองู หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับข้อนี้นะครับเฉลยนั่นก็คือจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แบ่งเป็นปีละเท่าไหร่ ปีละ สี่สิบ ชั่วโมง ภาคเรียนละเท่าไหร่ ภาคเรียนละ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ สรุปเลยข้อนี้ตอบคอควายครับ จำไปสอบ จำไปตอบ จำไปฝน จำไปกา เอาแต้มให้ได้นะครับ ข้อนี้ในวิชาการศึกษานะ ครับ ข้อสอบข้อนี้นะครับ ออกตามการคัดกรองนักเรียนนะครับ ซึ่งมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะ อันนี้ออกเป็นประจำเลยไม่ออกไม่ได้เลยนะครับ เขาถามว่าเมื่อคัดกรองนักเรียนแล้วพบว่า พบว่าผมปักหมุดไว้เลยนะ นักเรียนมีปัญหานะครับ ขั้นตอนต่อไปต้องทำอย่างไรก็ไก่ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ขอไข่ส่งเสริมพัฒนา ขอควายแก้ไขปัญหางองูส่งต่อ สำหรับ keyword ของคำนี้นั่นก็คือมีปัญหาแล้ว มีปัญหาเราต้องทำไมครับ แก้ไขปัญหา ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือคอควายนั่นเองนะครับ จำไปตอบนะ
ครับข้อสอบเสมือนจริงนะครับ ตัวนี้ออกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะถามว่านายกและคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันรวมแล้วมีจำนวนกี่คนนะครับกอไก่ สามสิบสี่ ขอไข่ สามสิบห้า คอควาย สามสิบหก แล้วก็งองู สามสิบเจ็ด นะครับสำหรับคณะรัฐมนตรีนะครับมีได้ สามสิบห้า คน บวกนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งรวมเป็น หก คนฉะนั้นนะครับมีได้ไม่เกิน สามสิบหก คน ข้อนี้ตอบคอควาย ครับ อันนี้บ่แม่นข้อสอบเสมือนจริงเด้อพี่น้อง เป็นข้อสอบจริงกรณีพิเศษเด้ ข้อใดไม่ใช่สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง กอไก่ความสามารถในการทำงาน ขอไข่ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ขอควายความสามารถในการคิด งองูความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต สำหรับสูตรในการท่องจำ สื่อ คิด แก้ ทัก เทค นะครับ ที่ไม่ใช่นั่นก็คือกอไก่นะครับ ความสามารถในการทำงานไม่มีเขาเอามาหลอกเราเด้อพี่น้องเด้อข้อนี้นะ ท่องไว้นะที่ให้ท่องเมื่อกี้อะ